ผู้ใดสิคิดว่าสิมาลักของข่อยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยอย่าแท้ๆ โอ้โห เอาละครับพี่น้องครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับในการทำเหยื่อนะครับเราก็ต้องมี ข้าวเหนียวนะครับนี่ใส่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งปั่นก็พอแล้วครับอ่ะมื้อนี้ขออนุญาตตั้งกล้องถ่ายนะครับเพราะว่าถ่ายผู้เดียวครับ เอาแล้วก็ใส่เหล็กปิ้งครับไฟร้อนๆนั่นสินะครับไฟลุกๆนี่ละเอาหนีบเข้าไป นี่ครับพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยนะครับ บ่ต้องสงสัยนะครับว่ามันสีดำหรือสีใหม่นะครับเพราะว่าเราก็ต้องสีกี้ให้มันดำให้มันกล้ามนั่นแหละครับ บ่ต้องเอา ให้มันนี่ลายก็ได้นะครับพี่น้องเราบ่ได้กี้กินเองนะครับ ตอนนี้เราสิกี้ค้างไว้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราสิมาตำ ไอ้หัวอาหารอีกเที่ยนึงนะครับผมเอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง หัวอาหารที่เราใส่มื้อนี้นะครับก็สิเป็น หัวอาหารเม็ดน้อยนะครับผู้ใดมีเม็ดใหญ่ก็ใส่เม็ดใหญ่นะครับเด้อใส่เข้าไปในครกครับพอสำเร็จซ้ำนึงนี่นะครับบ่ต้องใส่หลาย นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็ตำให้แหลกนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อู้คือจังมันหลายปวดนี่ เอาบ่เป็นหยังเอาโลด เอาตำไปให้มันแหลกเด้อพี่น้องเด้อ เอาละพี่น้องครับพอสำเร็จซ้ำนึงนะครับบ่ต้องเอาแหลกหลายนะครับ อันนี้เราตำนี่คือหัวหัวอาหารปลาดุกนะครับผมเอาเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ชึบ โอเค มาที่นี่ เอาข้าวกี้นะครับที่เรากี้ไว้นี่เห็นบ่หอนๆนึง ใส่ลงไป ตำใส่กันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกเทคนิคนี่แหละครับที่เด็ดขึ้นอยู่กับหม่องนี้ปลาแดกนะครับกองไฟหอมเหม็น แห่งสีเขาดีพี่น้องเอ้ย นี่ครับที่เด็ดมันคล้ายกันอยู่หม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ เทเข้าไป ของข่อยนี่ก็สิเหม็นจังหน่อยเด้อพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ของแท้ของแท้ ผู้ใดมี ของดีก็เอาออกมาใส่เด้อครับเด้ออยู่ในไหอยู่ในถัง เอาตำมาที่นี่ ให้มัน หยาบก็เติมปลาแดกจักหน่อยเด้อพี่น้องเติมเท่าละหน่อยๆเด้อบ่ต้องเติมเท่าละหลายเด้อมันสิเหลวเป็นน้ำนะ อืม ตำต่อ เอาละครับพี่น้องมาที่นี่เฮาก็สิเอาไปกี้อีกรอบนึงนะครับผม เดี๋ยว กี้ให้มันหอมๆตัว เอาไปเสียน้ำอยู่ในหนองนี่เอ้ย หอมเอาตะตายเป็นนะพี่น้องไปเอาไปกี้ต่อไปเฮา ใส่ไฟเลยพี่น้องเออนี่ละกี้อีกจักหน่อยเอาไปใส่ปลาแดกตำอีกสุดนึงกะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม โอเค มาวันนี้เอามาตำอีก มาใส่โคกอีกนะพี่น้อง ชุบชุบ ชุบเออ ใส่โคกอีกทีนึง ชุบ ปลาแดก ใส่ลงไป แห้งเหม็นแห้งเขาดีครับปลาแดกนี่เฮี้ยนใดสูตรใดมันเหม็นครับเขาดีตะไน อันนี้บ่ทันได้เหม็นปานใดแต่ว่าก็ถือว่าใส่ได้นะครับ นะครับได้ที่แล้วพี่น้องได้ที่แล้ว นี่เหนียวจังหน่อยนี่ มาที่นี่กะ เอาไปใส่ ในตุ่มเฮามาที่นี่ เอาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้เฮากับที่มาใส่เงียกันนะครับผมนี่เงียที่เฮาตำมาได้นะครับ หอมตะไนครับ เปิดถุงออกหอมตะไนอันนี้ก็ เป็นขวดของ พะแยงนะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับพี่น้อง ใส่หน่อยๆก็พอมันเหม็นเหม็นคักกระดอกกระเดีย ถึกน้ำแห้งสิคัก นี่ครับใส่บางเอ้าใส่ไปรวดเอ้านี่ประมาณนี้ ยางกระขาดท่าน นี่ครับ มันนี่ก็มาดบานที่นี่ให้มันเป็นจุ่มจังซี่นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ในไส้กุ้งของเฮา นะครับนี่ ปึ๊บ เรียบร้อยมัดปากดีๆ ชึบ นี่พร้อมแล้ว ปกติปกติไทบ้านเพิ่นสิสอนเอานะครับ ช่วงนี้เพิ่นขี้คร้านแล้วบ่มีไผลงแล้ว เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้เฮาก็ได้นำเอาไส้กุ้งของเฮามาที่ฝั่งสาที่เฮาสิใส่กันแล้วนะครับผมเอาโอเค วัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมที่เฮาสิใส่ก็คือลักนะครับไม้ลักนั่นเองครับที่สิเอามาเสียบใส่กุ้งนะครับเอาเดี๋ยวเฮาก็สิไปเริ่มใส่กันเลยนะครับโดยที่ใส่แรกอยู่มุมนี้นะพี่น้องมาลงมานำกัน พร้อมกัน อุ้ย เอาวันนี้สิขออนุญาตตั้งกล้องเด้อบานพี่น้องเอ้ย เอาตั้งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวใส่แรกใส่นี้ โอ้โห ลักยังใส่ละเนี่ย ปักลักลงไปพี่น้องให้มันแน่นๆ โอ้คือมีแต่หินแต่ว่า ใส่หินไว้น้ำก่อนหานปิ่น โอเคอันนึงผ่านไป มุมนี้สิใส่สองอันเลยนะครับพี่น้อง ขาทรงดำ มันยังดอกคือ ไปหูกับหัวมาบางหันนี่ ไม่ต้องตกใจนะพี่น้อง โอเคสองพันไป สาม เจ้าสามอันละพี่น้อง น้องอันที่สี่อันที่สี่เขาสิใส่เลี่ยงกันไปฝากนั่นคือเก่านะครับ เตือนนะครับเตือนด้วยความปรารถนาดี ผู้ใดสิคิดว่าสิมารักของข่อยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยอย่าแท้ๆ เอามองนี่สิตั้งกล้องไว้ไกลยังไงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว มันสิตกน้ำบ่มีเงินซื้อใหม่ขายคลิป ปักแน่นๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ้าวตอนนี้เราก็ใส่ได้ครึ่งนึงแล้วนะครับหกอันนะครับพี่น้อง เดี๋ยว กลับไปทางพุ่น มืดจักหน่อยเด้ออดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเราใส่คำๆนะครับผม มองนี้อันนึงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับป๊าดสดคักสดเนี่ยครับ ประมาณโลกว่าๆเนาะมื้อนี้เนาะแปดหลังของเรานะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยป๊าดพี่น้องครับเบิ่งตัวกุ้งข่อยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆหาวๆครับมื้อนี้เบิ่งครับโอ้ยโอเคครับเดี๋ยวสิไปล้างนะครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ